โอเคนะคะ คำว่าสติปัฏฐานสี่เนี่ยคนไทยนะคะแม้เป็นชาวพุทธก็เรียกว่าน้อยคนน่ะที่จะเข้าใจมันอย่างถูกต้อง เข้าใจถูกต้องในแง่ที่ว่ามันเกี่ยวกับตัวเราโดยตรง นะคะอย่างเช่นคำว่าสติตัวนี้นะคะ สติตัวนี้เนี่ยเราใช้เนี่ยนะบ่อยมากเลยใช่ไหมบ่อยมากเลยสติเธอขาดสติเธอสติสตังเธอหายไปไหนอะไรต่ออะไรพวกนี้นะคะ ที่จริงสติตัวนี้เนี่ยตัวนี้ตัวนี้เนี่ยมันหมายถึงตัวใจของเราสีแดง ไหมน้ำในขวดนี้เดี๋ยวขอโทษนะคะขอขอยืนบนนี้ นะคะสติตัวนี้เนี่ยหมายถึงตัวสีแดงเกี่ยวข้องกับจิตเนี่ยคุณดูนะคะนี่คือจิตใจของเราจิตน้ำใจสีแดง สติตัวนี้เกี่ยวข้องกับใจของเราที่เราเรียกใจใจใจเนี่ยก็คือสติตัวนี้นะคะ ฐานฉะนั้นสติตัวนี้ดิฉันจะเปรียบเทียบนะคะ เป็นตัวใจอ่ะทำไมต้องใส่ตัวใจเรียกใจเฉยๆไม่ได้อ่ะคุณดูอีกทีนะคะดิฉันจะเรียกเนี่ยว่าตรงนี้คือตัวกายของเรา ที่หล่อๆสวยๆนะคะ ตัวกายของเราคุณไม่ต้องจดนะคะเพราะว่าเพราะว่าในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยมันมีทุกอย่างแล้วนะคะ ฟังให้เข้าใจ ถ้าคุณจดเนี่ยนะไอ้ไอ้ความสนใจของคุณไอ้โฟกัสของคุณเนี่ยมันจะขาด มันจะขาดนะคะคุณฟังให้เข้าใจไม่ต้องจดไม่ต้องจดวางเลยใจเย็นๆคือฟังงวดนี้ไม่เข้าใจเดี๋ยวฟังอีกนะคะใน YouTube เยอะแยะเลย อ่ะดูนะคะดูต่อ คือเรามีเนี่ยตัวกายดิฉันจะเรียกตัวกาย ฉะนั้นส่วนข้างในที่เราเรียกว่าจิตกับใจตรงเนี้ยจิตกับใจแทนที่จะเรียกใจใจใจเฉยๆดิฉันใส่ตัวเข้าไป ใส่คำว่าตัวเข้าไปให้มันสอดคล้องกันว่าเรามีตัวกายและเราก็มีตัวใจ พอเราใส่ตัวเนี่ยสร้าง character ให้มันเช่นนี้นะคะดิฉันเนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้ดิฉันเนี่ยเปรียบเทียบได้ง่ายขึ้นเข้าใจไหมนะเป็นตัวเป็นตนอะไรเนี่ยเป็น character เปรียบเทียบได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวคุณจะจะดูดูนะคะจะจะเข้าใจเองฉะนั้นสติตัวนี้เนี่ยก็คือตัวใจของเราตัวใจตัวใจซึ่งตัวนี้เรามองไม่เห็นมันอยู่ข้างใน อยู่ข้างในเดี๋ยวภาคปฏิบัติดิฉันจะจะพาคุณเนี่ยให้มารู้จักตัวนี้แต่ตรงนี้ฟังทฤษฎีก่อนอย่าเพิ่งหลับตานะคะฟังให้เข้าใจก่อน ฉะนั้นสติตัวนี้ก็คือตัวใจของเรานะคะฐานก็คือบ้านเข้าใจไหมฐานก็คือบ้านสติปัฏฐานตอปตักตัวนี้นะคะคิดถึงกอเอ๋ยกอไก่มาถึงตอปตักเนี่ยมันมีอะไรแหลมๆใช่ไหมปักลงไปใช่ไหมฉะนั้นดิฉันก็มาเรียกเพี้ยนออกมาหน่อยว่าสติปัฏฐาน นะคะสติปัฏฐาน ถ้าแปลเป็นภาษาของดิฉันดิฉันก็เรียกว่าพาตัวใจกลับบ้านฐานก็คือบ้านสติคือตัวใจนะคะสติปัฏฐานก็คือพาตัวใจกลับบ้าน ทำไมตัวใจต้องกลับบ้านอ่ะกลับมาดูตรงนี้อีกนะคะ กลับมาดูตรงนี้อีกนี่ไงคะตัวใจของเราสีแดงตรงนี้คือปัญหาชีวิตใช่ไหมคะนะคะ ตัวใจเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมันหลงทาง คุณเห็นไหมตรงนี้คือลักษณะหลงทางสีแดงอ่ะเห็นไหมมันหลงทางอยู่ในท่ามกลางป่าดงดิบของปัญหาชีวิตเนี่ยเนี่ยคุณเห็นอ่ะเห็นไหม ตรงนี้คือลักษณะของตัวใจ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 ของเราเนี่ยหลงทางอยู่ในป่าดงดิบของปัญหาชีวิต ของปัญหาชีวิตฉะนั้นมันกลับบ้านไม่เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยให้สติปัฏฐานกับเรามาเพื่อต้องการพาตัวใจที่หลงทางกลับมาสู่บ้านที่ปลอดภัยเห็นไหม นี่คือความหมายของสติปัฏฐาน คือพาตัวใจที่หลงทางในปัญหาชีวิตกลับบ้านที่ปลอดภัยหรือจะแปลงเช่นนี้ก็ได้ว่า ตัวใจตรงนี้เนี่ยมันทุกข์เพราะปัญหาชีวิตนะคะเพราะปัญหาชีวิตฉะนั้นสติตัวนี้คือตัวใจ ฐานตรงนี้คือยา ฐานตรงนี้คือยาแก้ทุกข์ เข้าใจไหมฉะนั้นสติปัฏฐานก็คือตัวใจตัวนี้จะต้องกินยาแก้ทุกข์ ขนานที่เรียกว่าสติปัฏฐานก็อะไรก็ว่าไปเข้าใจไหมสร้างบทบาทให้มันนะคะฉะนั้นในขณะที่คุณกำลังฝึกสติปัฏฐานเนี่ยก็คือคุณกำลังตัวใจของคุณน่ะกำลังกินยาแก้ทุกข์ของพระพุทธเจ้า ยี่ห้อขนานสติปัฏฐานนะคะเพื่อว่าตัวใจตัวนี้จะได้ไม่ทุกข์ต่อไป หรือจะเปรียบเทียบสติปัฏฐานเป็นยี่ห้อของรถ แทนที่จะเป็นโตโยต้าเป็นเบนซ์เป็น บี เอ็ม อะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ยี่ห้อคือสติปัฏฐานแต่คนขับ ไม่ใช่หน้าตาหล่อๆสวยๆคนขับคือตัวใจของเราคือตัวนี้ตัวนี้คือตัวสติอะคือตัวใจของเราที่จะต้องเป็นคนขับขับจากจุดกอไก่ที่กลุ้มใจ ไปสู่จุดขอไข่ที่หายกลุ้มใจ คนขับคือตัวสติคือตัวใจของคุณที่จะต้องขับ เข้าใจไหมคะนะคะฉะนั้นคุณเห็นไหมถ้าเราเนี่ยนะสามารถแปลงให้ character เนี่ยกับตัวนี้ตัวสติตัวนี้ เป็นตัวใจแค่นั้นนะเราสามารถเปรียบเทียบได้เนี่ยเยอะแยะเลยนะคะเนี่ยสติปัฏฐานก็คือการพาตัวใจที่หลงทางกลับบ้านสติปัฏฐานก็คือว่าตัวใจที่เป็นทุกข์จะต้องกินยาแก้ทุกข์นะคะสติปัฏฐานก็คือตัวใจอะนะคะจะต้องขับรถยี่ห้อสติปัฏฐานพาตัวเองเดินทางจากกอไก่ไปสู่จุดขอไข่ทั้งสิ้น นี่คือการเปรียบเทียบ พยายามเปรียบเทียบให้เป็นรูปธรรม ในสิ่งที่เป็นนามธรรมที่เราไม่เข้าใจ ที่เราไม่เข้าใจนะคะฉะนั้นโอเคเข้าใจนะคะเปรียบเทียบเนี่ยสามอย่างเดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่ภาคปฏิบัติ ภาคปฏิบัตินะคะเนี่ยทีนี้ให้คุณเนี่ยดูก่อนดูให้ชัดเจนก่อนว่าเราเนี่ยมีการเดินทางจากจุดกอไก่ที่กลุ้มใจอย่างเงี้ยไปสู่จุดขอไข่ที่หายกลุ้มใจ นะคะฉะนั้นเราจะต้องฝึกสติปัฏฐานสี่วิปัสสนาหรือพาตัวใจกลับบ้าน นะคะ ซึ่งต่อจากนี้ไปเราจะมาเข้าสู่รายละเอียดของการพาตัวใจกลับบ้าน ว่าจะต้องทำอะไรยังไงกินยาแก้ทุกข์ทำยังไงต้องขับรถยังไงซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเรื่องที่เกิดข้างในของเราทั้งสิ้น ใช่ไหมจับต้องไม่ได้ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญมากเลยที่คุณจะต้องฟังอย่างตั้งใจโดยเฉพาะคนที่มาใหม่นะคะที่ไม่เคยชินกับภาษาของดิฉันนะคะภาษาพวกนี้ดิฉันจะต้องสร้างคำศัพท์ขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะรองรับ สภาวะข้างในที่จะช่วยคุณเนี่ยสามารถเข้าใจได้ดีขึ้น โอเคทุกคนพร้อมนะคะถ้าพร้อมเนี่ยเราจะเข้าสู่รายละเอียดละ เราจะเข้าสู่รายละเอียดของการฝึก สติปัฏฐาน หรือสติปัฏฐาน นะคะเนี่ยตัวสติก็คือตัวใจของเราเนี่ยปักลงไปที่ฐานดิฉันจะอธิบายเช่นนี้ส่วนนี้นะคะสำคัญนะคะใครที่ยังไม่เคยได้ยินอะไรมาก่อนเนี่ยฟังอย่างตั้งใจเพราะว่านี่คือส่วนของส่วนของแผนที่ ส่วนของแผนที่ เอ่อที่จะ บอกทางคุณก่อน พอคุณหลับตาลงไปแล้วมันคนละเรื่องกันเลยแต่ตรงนี้คือใกล้ที่สุดที่ดิฉันจะอธิบายให้คุณเข้าใจได้ นะคะพอหลับตาลงไปแล้วพวกนี้เนี่ยมันมองไม่เห็นทั้งสิ้นเลย ฉะนั้น ดิฉันพยายามอธิบายเป็นรูปธรรมให้มันใกล้เคียงที่สุดนะคะจะไม่บอกให้คุณอานั่งหลับตาดูลมหายใจทันทีเลยคุณจะไม่รู้เรื่องนะคะตรงนี้ดิฉันพยายามจะวางรากฐานให้คุณอ่ะโอเคนะคะดิฉันจะอธิบายเช่นนี้ว่าเรามีตัวกายอันนี้ทุกคนมีอยู่เห็นง่ายชัดนะคะตัวกายมีตาเนื้อ นะคะและเราก็มีตัวใจ เราก็มีตัวใจคือเรามีจิตใจเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเรามีจิตใจทั้งนั้นใช่ไหมฉะนั้น ตัวใจตัวนี้เนี่ย นะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้าเป็นส่วนหนึ่งของแท่งชีวิตเราที่ประกอบด้วยห้าส่วนเราเอาสองส่วนขึ้นมาก่อนคือตัวกายภาษาพระเขาเรียกรูปขันธ์ใช่ไหมตัวใจภาษาพระเขาเรียกวิญญาณขันธ์ นะคะแต่คุณไม่ต้องจำไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นอะรู้แค่นี้ก่อนเพราะนี่คือตัวจริงๆของคุณนะคะดิฉันพยายามเนี่ยแยกแยะนะว่าแท่งชีวิตนี้มีอะไรบ้างซึ่งมีตัวกาย นะแล้วก็มีตัวใจ นะคะแล้วก็มีตัวใจตัวกายมีตาเนื้อตัวใจมีตาใจ ฟังแล้วแหม่งหูมากเลยแต่อดทนฟังไปก่อนเพราะว่ามีประโยชน์มากในภาคปฏิบัตินะคะ ตาใจของเราอยู่ที่ไหน อยู่ที่เดียวกับตาเนื้อของเราหมายความว่าพอเราปิดตาตรงนี้ลงไปนะคะ ที่อยู่ตรงนี้เป็นที่อยู่ของตาใจ ตาใจของตัวใจ เข้าใจนะ ตามีไว้ทำอะไรคะ ตาเรามีไว้มองใช่ไหมตาเนื้อมองอุ้ยสวยจังสวยสวยใช่ไหม ตาใจ มีไว้มองทัศนียภาพข้างใน ทัศนียภาพข้างในของเราอ่ะมีสามกลุ่ม นะคะมีสามกลุ่มก็คือมีกลุ่มของลมหายใจกลุ่มการเคลื่อนไหวกลุ่มความรู้สึกส่วนกาย ที่คุณจะต้องใช้ตาใจมอง นะคะมองในลักษณะของการปัก ทำไมถึงต้องมอง นะคะตรงนี้ตรงนี้ภาษาพระเนี่ยคือฐานของสติ สติปัฏฐาน ฐานของสติคือลมหายใจคือการเคลื่อนไหวคือความรู้สึกส่วนกาย ภาษาพระเขาเรียกลมหายใจเขาเรียก อานาปานสติ ฐานที่หนึ่งเขาเรียกอะไรภาษา กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยโอ้โหวิปัสสนาจารย์ลืมคำ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานใช่ไหมอีกภาษาหนึ่งอีกศัพท์คำหนึ่งเขาเรียกอานาปานสตินะสติที่เนื่องกับลมหายใจแต่ที่จริงแล้วกายานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือฐานที่หนึ่งอ่ะนะคะมันมีสองอย่างคือมีลมหายใจกับมีการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวอ่ะนี่คือสาเหตุที่เราจะต้องเดินจงกรมเดินจงกรมอ่ะเข้าใจไหมนะคะภาษาพระเขาเรียกกายานุปัสสนาสติปัฏฐานคือฐานที่หนึ่งฐานที่สองเขาเรียกเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานคือเรียกฐานเวทนา ฐานเวทนาตรงนี้นะคะดิฉันจะจำกัดไว้ที่ความรู้สึกส่วนกาย ความรู้สึกส่วนกายนะคะฉะนั้นอ่ะ กลับมาตรงจุดที่ว่าทำไมเราจะต้องใช้ตาใจมองลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย เพราะมันเป็นฐานของสติ ที่คุณจะต้องปัก ใช่ไหมฉะนั้น สามสิ่งนี้ลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายนี้ ดิฉันจึงเปรียบเทียบให้เป็นบ้าน บ้าน เข้าใจไหมหรือเปรียบเทียบให้เป็นยานะลมหายใจก็คือเปรียบเทียบเป็นยาเม็ดสีขาว บ้านหลังสีขาว การเคลื่อนไหวเปรียบเทียบเป็นยาเม็ดสีฟ้า บ้านหลังสีฟ้า ความรู้สึกส่วนกายเปรียบเทียบเป็นบ้านหลังสีแดงความยาเม็ดสีแดงนะคะที่สามารถช่วยลดอาการเครียดวิตกกังวลอะไรต่ออะไรพวกนี้ เม็ดสีขาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเม็ดสีขาวนะคะ ลดอาการโกรธ โกรธตกใจพวก panic attack โกรธ คุณต้อง หายใจลึกๆเวลาโกรธหายใจลึกๆนะคะเนี่ยนะคะนี่คือสรรพคุณของยา นะคะฉะนั้นวิธีการพาตัวใจกลับบ้านหลังสีขาวสีฟ้าสีแดงนะหรือให้ตัวใจกินยาเม็ดสีแดงสีฟ้าสีแดงอะไรพวกนี้สีขาวสีฟ้าสีแดง คุณทำเหมือนกันหมดเลยก็คือใช้ตาใจตรงเบ้าตาของเรานะคะมองลมหายใจมองการเคลื่อนไหวมองความรู้สึกส่วนกายในลักษณะของการปัก คำว่าปักเนี่ยดิฉันจะใช้ keyword สามตัวนะคะ keyword สามตัวคือจดจ่อ จดจ่อก็คือเนี่ยโฟกัสจดจ่อ นะคะความคิดเข้ามาไม่สนจ่อจดจ่อ อร่อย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 ก็คือสมมุติเนี่ยเหมือนกับเอ่อหนุ่มสาวกำลังหลงรักกันนะคะช่วงโปรโมชั่นอยากจะมองหน้ากันและกันโดยไม่อยากละสายตาใช่ไหมเธออย่ามองอย่างอื่นอุ้ยหน้าเธอสวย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 จริงๆอุ้ยสวยสวยสวยฉันไม่อยากจะมองอย่างอื่นฉันมองหน้าเธออย่างหน้าเธออย่างนี่คืออร่อยอร่อยไม่ใช่ให้คิดถึงอะไรอะนะนะไส้อั่วหรือว่าข้าวเหนียวอะไรต่ออะไรไม่ไม่ใช่นะนะคะคือมองอมองลมหายใจเดี๋ยวดิฉันจะให้ตบตบตีตีแล้วคุณสามารถมองอุ้ยอร่อยจริงๆเลยอร่อยจริงๆอยากจะมองอืมโอเคนะคะ ล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์นี่คือความหมายของคำว่าปักจดจ่ออร่อยอร่อยล้านเปอร์เซ็นต์คือปักลงไป นะคะนี่คือรายละเอียดของการฝึกสติปัฏฐาน ฉะนั้นเมื่อคุณเนี่ย